วันนี้นะคะแล้วก็จะไปสอนทำแป้นพิมพ์แล้วก็ไม่ต้องง้อแอปไม่ต้องง้ออะไรเลยนะคะ ก็เรานั้นต้องกดไปที่ YouTube ก่อนนะคะ อย่างแรกเลย แล้วก็กดไปที่การค้นหานะคะ แล้วก็ให้ทุกคนนั้นกดไปที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะนี่ตรงนี้ นี่นะคะ กดเลยค่ะ แล้วก็กดคำว่าทีมตรงนี้นะคะทีม แล้วก็รูปกดตรงบวกตรงนี้ค่ะ กดเลือกรูปได้เลยค่ะ นี่รูปเพียบเลยนะ นี่นะคะ รูปจะอยู่บริเวณนี้นะคะนี่ นะ ก็เลือกได้เลยค่ะ แล้วเนี่ยก็จะรูปเป็นเลือกเป็นรูป รูปไหนดีอะ แล้วก็จะเป็นเลือกเป็นรูป รูปนี้นะคะ กดเข้าไปนะคะ แล้วก็ให้ปรับ ที่ตัวเองชอบนะคะ แล้วก็กดถัดไปค่ะ แล้วก็กดเสร็จสิ้น ค่ะ แล้วก็กดคำว่า หรือว่าเราจะปรับอะไรนิดนึงก็ได้นะ นี่แบบนี้น่ารักค่ะ แล้วก็กด แบบนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยลองให้เราดูได้เราจะดูนะคะว่ามันได้แล้วหรือยังนะคะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ กดพิมพ์เหมือนเดิมนะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ ก็สวยนะ ก็สามารถ ไปทำตามได้นะคะ ก็คลิปนี้นะคะไม่ได้ยาวนะ แค่ทำสอนทำแค่คำนี้นะคะ ก็ถ้าใครอยากรู้ก็มาดูได้นะ ก็ไปก่อนนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ กด กระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายโย